ทุกคน ปกตินิกกี้อ่ะจะไม่ค่อยฟังเพลงหมอลำหรือลูกทุ่ง ตั้งแต่น้องยูริก็เริ่มไปฟังเนาะ แล้วก็อีกคนนึงดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ ฝั่งหญิงของเราเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง น่ารักมาก นิกกี้ไปดูคลิปวิดีโอของน้องนะคะ ดูการแสดงหน้าเวทีที่เป็นแบบในคลิปอะโดนน้องตกไม่รู้ตัว จริงๆนิกกี้อยากไปไลฟ์กับน้อง ทุกคนอยากเห็นนิกกี้ไปไลฟ์กับน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะ ถ้าอยากเห็นก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จริงๆแบบไม่เคยรู้จักน้องมาก่อน แต่ทุกคนบอกว่าน้องดังมาก น้องน่ารักน่าน่ารักมาก เป็นเด็กกตัญญูนะคะ แฟนคลับรักเยอะมาก ก็ได้มีโอกาสติดตาม สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็ดูทุกๆอย่าง คอมเมนต์แฟนคลับ คอมเมนต์หลายๆอย่าง น้องมีความสามารถเก่งกตัญญู ขอไปสมัครเป็น เอฟ ซี น้องอีกคนหนึ่งนะคะ
ล่าสุดครับทุกคนเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับได้ออกมาเปิดใจถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้โดนน้องตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพจนิกกี้ขยี้ข่าวครับได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอนะครับรวมถึงเผยความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปกติแล้วไม่ได้ฟังเพลงหมอลำครับแต่ในช่วงนี้แม่นิกกี้ขยี้ข่าวครับทุกคนกำลังเหมือนกับเป็นการไลฟ์สดนะครับทุกคนแล้วก็ดึงตัวศิลปินหลายๆท่านเนี่ยไปทำการไลฟ์สดนะครับอย่างเช่นน้องยูริโตเกียวมิวสิกที่มีการไลฟ์สดแล้วก็ตะกร้าแตกกันอย่างถล่มทลายที่ผ่านมานะครับแม่นิกกี้เองเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปดูหมอลำต่างๆจนกระทั่งได้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาปรากฏว่าชอบน้ำเสียงของน้องมากๆครับแล้วก็คนรอบข้างอย่างพี่อเล็กเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับพี่อเล็กแม่เฟิร์นก็น่าจะไปพูดให้กับพี่นิกกี้ฟังแหละว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีแฟนคลับเยอะนะครับและน้องเป็นคนที่น่ารักกตัญญูมากๆจนกระทั่งว่าแม่นิกกี้เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกถึงน้องนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากจะให้แม่นิกกี้นะครับขยี้ข่าวไปไลฟ์สดกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้างครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้แม่เนี่ยก็โดนอุ๋งอิ๋งตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนได้ว่ามาอัดคลิปนะครับเผยความรู้สึกถึงน้องแบบนี้เลยนะครับ
ทุกคน ปกตินิกกี้อ่ะจะไม่ค่อยฟังเพลงหมอลำหรือลูกทุ่ง ตั้งแต่น้องยูริก็เริ่มไปฟังเนาะ แล้วก็อีกคนนึงดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ ฝั่งหญิงของเราเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง น่ารักมาก นิกกี้ไปดูคลิปวิดีโอของน้องนะคะ ดูการแสดงหน้าเวทีที่เป็นแบบในคลิปอะโดนน้องตกไม่รู้ตัว จริงๆนิกกี้อยากไปไลฟ์กับน้อง ทุกคนอยากเห็นนิกกี้ไปไลฟ์กับน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะ ถ้าอยากเห็นก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จริงๆแบบไม่เคยรู้จักน้องมาก่อน แต่ทุกคนบอกว่าน้องดังมาก น้องน่ารักน่าน่ารักมาก เป็นเด็กกตัญญูนะคะ แฟนคลับรักเยอะมาก ก็ได้มีโอกาสติดตาม สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็ดูทุกๆอย่างคอมเมนต์แฟนคลับคอมเมนต์หลายๆอย่างน้องมีความสามารถเก่งกตัญญูขอไปสมัครเป็น เอฟ ซี น้องอีกคนหนึ่งนะคะ
เออ นะครับ ก็ขอสมัครเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ แฟนคลับอุ๋งอิ๋งก็โหไปคอมเมนต์เต็มเลยนะ บอกว่ายินดีต้อนรับแม่นิกกี้นะครับ เข้าสู่ด้อมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเป็นที่รักของทุกคนจริงๆนะครับ ทุกคน วันเวลาพิสูจน์เนาะ ในช่วงแรกๆที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาเนี่ย เชื่อว่ามีหลายคนแหละที่เฝ้ามองน้องอยู่ในทุกๆการเดินทางของน้องบนเส้นทางของศิลปินนะครับ แต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับ พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าน้องเป็นคนดีจริงๆ แล้วก็เป็นคนกตัญญูจริงๆ และชอบช่วยเหลือสังคมจริงๆนะครับ ทุกอย่างมันก็จะพิสูจน์ในตัวของมันเองนะครับ ทุกคนสำหรับ บนเส้นทางที่น้องเดินในปัจจุบันนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคนที่ให้โอกาสน้องนะครับ นั่นก็คือบอสโจยมนินทร์นั่นเองครับ ที่มีการปลุกปั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมาครับ แล้วก็มอบโอกาสให้กับทุกคนจริงๆ บอสโจเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนนะทุกคน บอสโจก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับลูกสาวคนนี้นะครับ และทุกวันนี้ก็เป็นลูกสาวพ่อโจแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคน อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพจพี่นิกกี้ขยี้ข่าวด้วยนะครับ พี่นิกกี้เองก็มีผู้ติดตามเยอะมากๆนะครับ ทั้งในบ้านดำ บ้านแดง บ้านฟ้าต่างๆ อ่ะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ที่มีการออกมาเปิดเผยความรู้สึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็โดนน้องตกไปเป็นที่เรียบร้อยอ่ะทุกคนคือใครที่ได้ติดตามน้องเนี่ยเชื่อว่าก็จะโดนตกแบบนี้ตลอดเวลาเลยจริงๆครับทุกคนขนาดแม่เฟิร์นเนาะแม่เฟิร์นก็โดนตกไปเหมือนกันนะครับทุกคนก็นี่แหละเขาอยู่ในแวดวงการเดียวกันก็จะมีแม่เฟิร์นพี่นิกกี้นะครับพี่อเล็กซ์ต่างๆที่เขาสนิทกันแล้วก็ถ้าใครอยากจะชมไลฟ์สดพี่นิกกี้ปะทะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ไปคอมเมนต์ในเพจพี่นิกกี้เยอะๆเลยเขาจะได้ติดต่อไปทางองค์กรก็น่าจะมีการแบบว่านะ mark คิวหรือว่าจดคิวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้เผื่อจะได้มีการโคจรมาเจอกันสักครั้งหนึ่งนั่นเองครับทุกคนก็กระแสแรงดีไม่มีตกจริงๆครับทุกคนสามปีแล้วนะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในวงการนี้ เอฟ ซี แฟนคลับให้การตอบรับดีมากๆไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอฟ ซี คือพร้อมที่จะ support แล้วก็ช่วยเหลือจริงๆและน้องเป็นคนที่กตัญญูเนาะทุกคนก็ไม่แปลกที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านในวงการบันเทิงเนี่ยหลงรักน้องจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ความสามารถของน้องไม่ต้องพูดถึงเลยเสียงดี performance ดีบนเวทีนะครับแน่นอนครับทุกคนว่าในอนาคตน้องจะเป็นหมอลำที่มีคุณภาพเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกว่านี้แน่นอนเลเวลต่างๆนะครับทุกคนอ่ะก็ต้องมารอติดตามกันนะครับและแน่นอนว่าผลงานตอนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็จะมีผลงานด้านหน้าเวทีและพ่อโจก็พูดแล้วครับทุกคนและผู้กำกับพูดแล้วว่าหนังคายอ้อนะครับเราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนคายอ้อสองแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมีบทเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะได้เห็นความสามารถของน้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับ หนังคายอ้อของเรานะอ่ะคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับไปคอมเมนต์ในเพจของแม่นิกกี้ขยี้ข่าวกันเยอะๆเลยนะครับเขาจะได้มีการติดต่อจองคิวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมีการไปไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้เขาเรียกว่าได้ติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ไป ซี เอฟ ตะกร้ากันจนตะกร้าแตกไปเลยทีเดียวครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่นิกกี้ขยี้ข่าวด้วยก็คือติดตาม follow กันอยู่นะครับก็ขอให้พี่นิกกี้นะครับได้มาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเร็วๆก็แล้วกันเนาะมาเจอตัวจริงน้องนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนฝากกดหัวใจให้อิมด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะครับ
ทุกคน ปกตินิกกี้อ่ะจะไม่ค่อยฟังเพลงหมอลำหรือลูกทุ่งตั้งแต่น้องยูริก็เริ่มไปฟังเนาะ แล้วก็อีกคนนึงดาวรุ่งพุ่งแรง นะคะฝั่งหญิงของเราเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง น่ารักมากนิกกี้ไปดูคลิปวิดีโอของน้องนะคะดูการแสดงหน้าเวทีที่เป็นแบบในคลิปอะโดนน้องตกไม่รู้ตัว จริงๆนิกกี้อยากไปไลฟ์กับน้องทุกคนอยากเห็นนิกกี้ไปไลฟ์กับน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะถ้าอยากเห็น ก็คอมเมนต์มาได้นะคะจริงๆแบบไม่เคยรู้จักน้องมาก่อนแต่ทุกคนบอกว่าน้องดังมากน้องน่ารักน่าน่ารักมากเป็นเด็กกตัญญูนะคะแฟนคลับรักเยอะมาก ก็ได้มีโอกาสติดตาม สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็ดูทุกๆอย่างคอมเมนต์แฟนคลับคอมเมนต์หลายๆอย่างน้องมีความสามารถเก่งกตัญญูขอไปสมัครเป็น เอฟ ซี น้องอีกคนนึงนะคะเริ่มไปฟังเนาะ แล้วก็อีกคนนึงดาวรุ่งพุ่งแรง นะคะฝั่งหญิงของเราเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง น่ารักมากนิกกี้ไปดูคลิปวิดีโอของน้องนะคะดูการแสดงหน้าเวทีที่เป็นแบบในคลิปอะโดนน้องตกไม่รู้ตัว จริงๆนิกกี้อยากไปไลฟ์กับน้องทุกคนอยากเห็นนิกกี้ไปไลฟ์กับน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะถ้าอยากเห็น ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ